ณ หมู่บ้านเล็กๆ ติดชายป่าลึกลมพัดเย็นผ่านต้นไม้สูงใหญ่ใบไม้สั่นไหว ตามทิศทางลมเสียงนกร้อง พร้อมตะวันขึ้นสร้างเช้าวันใหม่ อันสดใสในหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าเด็กๆวิ่งกรูรอบหมู่บ้าน ตามประสาเด็กที่ชอบเล่นสนุก แต่เจ๋ง เด็กชายที่กำลังเล่นอยู่นั้น ดันสะดุดคราบเลือดที่ไหลออกมาจากชายป่าท้ายหมู่บ้าน เขาเดินเข้าไปดูภาพเบื้องหน้า เด็กชายตกใจหน้าซีด และแทบจะอ้วกในเวลาเดียวกัน แต่เขาตั้งสติ แล้ววิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อบอกผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ทุกคนรีบตามไปดู สิ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้านติดกับป่า ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงขึ้นมาทันที เด็กชายเอ่ยปากเตือนช้าๆ แต่ชัดเจนชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านจึงรวมกลุ่มกันแล้วรีบเดินไปยังจุดนั้น ทันทีที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นศพเน่าเหม็นปกคลุมท้ายหมู่บ้าน เขาก็หยุดชะงัก ตกใจจนพูดไม่ออกชาวบ้านคนอื่นๆ ก็พากันเบือนหน้าหนีและยืนนิ่งกลิ่นเหม็นรุนแรงและภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนหวาดกลัวไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ดูจากศพนี้ ฉันยืนยันได้ 100% ว่านี่คือศพของคนแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเพศชายหรือหญิง ผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง การมีศพมาตายอยู่ท้ายหมู่บ้านแบบนี้ มันเป็นรางไม่ดีแน่นอน เขาเรียกเพื่อนเก่าของเขามาที่หมู่บ้าน นายพรานผู้ชำนาญวิชาอาคม เพื่อมาตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ ชาวบ้านจึงช่วยกันเก็บศพไปฝังอย่างรีบร้อน